ให้คนอื่นทำแทน
ใน ช่อง YouTube ของ Watchdog Channel นะคะพูดถึงจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์
ครับ
เป็นคลิปที่น่าสนใจอ่ะอาจารย์เจิมศักดิ์ส่งมาให้อ่ะนะคะคือตอนนั้นอ่ะหลังจากประชาธิปัตย์มีมติโหวตให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกปี
อืม
62จำได้ไหม
แล้วเอาผิดลาออก
แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออก
อ่า
แล้วก็การแถลงจุดยืน
ครับ
ลองย้อนกลับไปอีกทีนึงเผื่อว่าแกจะกลับมาอีกรอบนึงจ้ะ
ครับ
ประการแรกสิ่งที่ผมต้องทำ คือกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ตัดสินใจเลือกพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งที่ผ่านมา โดยเข้าใจว่าพรรคจะรักษาจุดยืนคำพูดและอุดมการณ์ของผมที่พูดไปในฐานะหัวหน้าพรรค ประการที่สอง ในการทำหน้าที่ที่ผมจะต้องทำในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ เมื่อมีการประชุมรัฐสภาก็คือวาระของการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี ผมคงไม่สามารถเดินเข้าไปในห้องประชุม และลงคะแนนที่เป็นการฝ่าฝืนมติของพรรคได้ จะให้ผมเดินเข้าไป แล้วออกเสียงว่าผมสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมก็ทำไม่ได้ เพราะยิ่งใหญ่กว่ามติพรรคเสียอีก คือสัญญาประชาคมที่ผมให้ไว้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ปัญหาทั้งหมด มันไม่จบในวันนี้หรอกครับ ทุกสัปดาห์ผมก็ต้องมาเผชิญกับปัญหานี้อยู่ตลอดเวลา เหมือนกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมต้องยอมรับว่าใน 27 ปีของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของผมไม่เคยอึดอัดเท่ากับการลุกขึ้น ลงมติเพื่อให้เลื่อนการเลือกประธานสภาทั้งที่ไม่มีเหตุผลที่จะตอบกับสังคมซึ่งผมขอถือโอกาสนี้ขอโทษ กับพี่น้องประชาชนแต่ผมทำไปเพราะว่าผมไม่ต้องการฝืนมติพรรค และลดน้ำหนักในการที่ผมจะไปต่อสู้ภายในพรรคเพื่อที่จะให้เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องในเรื่องที่ใหญ่กว่า ดังนั้นเมื่อมาถึงวันนี้แล้ว ผมก็เหลือทางเดียวครับ ที่จะรักษาเกียรติภูมิไม่ใช่เฉพาะของผม แต่เกียรติภูมิของตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พรรคที่มี คำขวัญว่าสัจจังเวอมตะวาจา ที่จะต้องรักษาคำพูด และรับผิดชอบ
เออ
ท่านี้เนื่องจากว่าจะต่อข่าวนี้ด้วยคุณชัยชนะเดชเดโชที่มาเป็นแขกของเราในรายการแนวหน้าทอล์กสัมภาษณ์โดยคุณปูจิตรกรเนี่ยนะคะคุณชัยชนะให้สัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวคืนนี้ดูกันแต่ว่าคร่าวๆเลยเนี่ยทีมข่าวแนวหน้าออนไลน์ของเราเนี่ยนะคะไปดักสัมภาษณ์มาก่อน
ครับ นี่ใช่ไหม
ที่ห้องส่งของเรานี่ห้องอัดเทปของเราเป็น
นี่ในสตูดิโอของเรา
ห้องสตูดิโอของเราเป็นสตูสีแดงนะคะ
ครับ
ซึ่งไม่ได้แดงเลยขนาดนั้น
เอา
<laughs> แต่เวลาแชร์ที่ไหนนะทุกคนรู้เลยว่าแนวหน้า
แนวหน้า
แนวหน้าคือ หนึ่งคุณชัยชนะพูดว่า คุณเดชอิศม์ไม่ขวางคุณอภิสิทธิ์ถ้าจะเข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคกลับมาหนึ่งไม่ขวาง
หนึ่งไม่ขวางหนึ่งไม่ขวาง
สองชัยชนะไม่เคยไปขอที่จะเป็นเลขาคุณอภิสิทธิ์
อ๋อ
สามอยากจะเชิญจะคุยและอยากจะเชิญให้คุณอภิสิทธิ์กลับมาฟื้นฟูพรรค
ครับ แล้วเชิญหรือเปล่า
เชิญ
เชิญจริง
แล้วคุณเดชอิศม์ออกไหมไม่ออกการที่คุณเดชอิศม์ไปกินข้าวกับคุณหิมาลัยเนี่ยเพราะว่าเขาเพื่อนกัน
อืม อืมอืม
แต่เขาไม่เคยแต่แน่นอนแหละคุณหิมาลัยอาจจะเชิญ
ครับ
อาจจะชวนอาจจะชักนำให้เขาสู่กล้าทำแต่เดชอิศม์บอกกับชัยชนะแล้วว่าเขาไม่ออก
อ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณเดชอิศม์ไม่ออกคุณชัยชนะไปเชิญคุณอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์จะกลับเข้ามา
ครับ
เขาบอกว่าคุณชัยชนะเนี่ยกระซิบกับพี่ปูว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณอภิสิทธิ์จะกลับเข้ามามีสูงมาก
อืม
สูงมากใช่ไหมฮะแล้วเมื่อมีสูงมากปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบช่วยกันอ่ะดึงเอาคนเก่าคนแก่ของเรากลับมาคนที่เลือดไหลออกไปอ่ะให้กลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาแล้วสู้
อ่าอ่า หวังว่าคงไม่ถูกดอกนะ
ก็ เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าอย่างนี้ว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่ว่าเราต้องคืนพรรคให้กับใคร
ผมมองแง่ร้ายเกินไปป่ะ อืม
เราต้องช่วยกันกลับมาฟื้นฟูพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองเหมือนเดิม ประชาธิปัตย์กลับมาได้แน่นอนเราจะมีทั้งคนกลางคนเก่าคนใหม่ เราไม่มีอยู่แค่นี้เราจะขยายไปอันนี้
ผมคิดมากเกินไปป่ะพี่ผมกำลังมองอย่างนี้ว่าหนึ่งด้วยความที่ตอนนี้คะแนนนิยมในภาคใต้โดยเฉพาะในนครศรีธรรมราชเนี่ยมันจะเทไปที่ภูมิใจไทยหมดนะครับ
ว่า
เพราะฉะนั้นจำเป็นไม่ว่าอาจจะต้องเอาอภิสิทธิ์ขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะให้คะแนนของคนใต้เนี่ยกลับมาเชียร์ประชาธิปัตย์เหมือนเดิมเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม
พี่พิพัฒน์ก็ไปไกลมากแล้วนะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิถ้าเกิดไปเอาอภิสิทธิ์เข้ามานี่ผมว่าสูญพันธุ์นะ
คือพี่พิพัฒน์ก็ไปไกลมากแล้วก็คุณอนุทินได้ทำหน้าที่บทบาทตัวเองได้ดีมาก
เออ
ทุกช็อตโดนใจทุกดอก
เออ
แล้วคุณพิพัฒน์ก็แกก็ไม่เคยเห็นเหรอว่าตอนที่
แกก็สนองเต็มที่อ่ะ
ไม่เคยเห็นเหรอว่าตอนที่แกยื่นบัญชีทรัพย์สินอะ
เออ
ฉันว่าธนาคารที่เมืองระนองเนี่ยเอียงเอียงอยู่นะ <laughs> สมบัติแก เกาะเอียงเอียงอยู่นะ
เยอะสมบัติแกเยอะ อ่า
ระนองไม่ใช่เมืองใหญ่อ่ะ
เออคนรู้จักกันหมดแล้วครับ
แต่ว่าเป็น เมืองรวย
ใช่ใช่
ไม่ใช่เมืองใหญ่แต่เป็นเมืองรวยเพราะว่ามีทรัพย์ในดินสินในน้ำเยอะใช่ไหม
โอ้โหมีทั้งดีบกดีบุกอะไรสารพัดอย่าง
มีดีบุกมีแร่แล้วก็ติดทะเล
ใช่ ติดทะเลมีเมืองชายแดนนะครับของเขิงอะไรก็สารพัดอย่าง
ใช่ไหม คนระนองเนี่ยเป็นคนรวยมากเป็นคนมีสตางค์มาก